คุณจุรินทร์ภาพรวมการอภิปรายของฝ่ายค้านเป็นไงบ้างคะเมื่อวานนี้
ครับ เอ่อ ผมว่าฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ได้ ดีทุกพรรคนะครับ เอ่อทั้ง ประชาธิปัตย์ก้าวไกลทั้ง แม้แต่ไทยสร้างไทยแล้วก็ก็ทุกพรรคนะฮะผมถือว่าตั้งใจทำหน้าที่ได้ได้เป็นอย่างดี
หลายคนก็คาดหวังว่าประชาธิปัตย์อาจจะพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่แตะในเรื่องของนักโทษเทวดาที่มากกว่านี้ หรือว่าอาจจะเก็บแบบหนึ่งห้าหนึ่งหรือเปล่า
เอ่อวันนี้ก็ยังมีอีกวันหนึ่งก็ก็ต้องรอฟังครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
คิดว่าฟอร์มของประชาธิปัตย์เป็นไงบ้างคะ มันลดกว่า แต่ก่อนไหมคะ
เอ่อ ทุกคนก็ตั้งใจทำหน้าที่ แล้วก็มีผู้แทนใหม่หลายท่านครับที่พูด นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าในฐานะสสใหม่เนี่ยผมผมก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดี ครับ
เมื่อวานนี้เหมือนนายกรัฐมนตรีก็ออกกลับมาแสบเหมือนกันค่ะทั้งประเด็นในเรื่องของแมลงวันก็บอกว่าเป็นแมลงหวี่บางวันก็เป็นฝ่ายค้านบางวันก็เป็นรัฐบาล
เอ่อความจริงเรื่อง เอ่อแมงวีเนี่ย มันสะท้อนจิตใต้สำนึก รัฐบาลเทวดาเหมือนกันนะครับว่า เอ่อ รำคาญเสียงประชาชน ซึ่งผมคิดว่าที่จริงถ้าผมเป็นนายกผมไม่เทียบเป็นแมงวีอะครับ มันไม่ได้บวกมันเข้าตัว รัฐบาล
ก็คือเหมือนนายกพูดเข้าตัวตนเอง
อ่าใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่าแปลว่ารำคาญเสียง สะท้อนเสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล อันนี้ประชาธิปไตยเทวดา ไม่ใช่ประชาธิปไตยตัวจริง
กรณีเมื่อวานนี้นายกมีการอ่าเหน็บแนมฝ่ายค้านในลักษณะที่บอกว่า อย่าระวังจะเป็นฝ่ายค้านที่นอกโพเพราะว่าวันหนึ่งก็มีข่าวจะล่มรัฐบาลนะคะเหมือนพูดโตพูดโตที่ประชาธิปัตย์
ก็เห็นตะกี้ มีคนบอกว่าให้สัมภาษณ์แล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่า เสียงพอแล้วก็จะเป็นรัฐบาลเท่านี้ ก็ จำคำพูดของตัวเองไปด้วย
ก็คือประชาธิปัตย์ไม่เสียสมาธิ
เอ่อผมไม่สำหรับผมเนี่ย การทำหน้าที่ในสภามันเป็นคำตอบอยู่แล้ว ครับ
คือจุดยืนวันนี้ก็คือหากมีการทาบทามประชาธิปัตย์ก็จะไม่ร่วมแบบนี้ใช่ไหมครับ
เอ่อ การทำหน้าที่ของผมเป็นคำตอบอยู่แล้ว ว่าเป็นอย่างไร นะครับ นายกต้องจำคำพูดตัวเองไว้ด้วยที่พูดไป
ท่านจุรินทร์คะมองว่าเป็นการวางยาไหมคะในการปล่อยข่าวก่อนที่จะมีการซักฟ ว่าประชาธิปัตย์อาจจะไปร่วมรัฐบาลหรือว่าปรับครมรอบหน้าจะมีชื่อของคนในประชาธิปัตย์
เอ่อผมไม่ขอวิจารณ์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่นายกพูดเนี่ยมันเหมือนเผยให้เห็นตัวไอ้โม่ง <laughs> ว่าเออ มันมาจากไหนยังไง
ทำไมต้องต้องควรให้นายกจำคำพูดตัวเองไว้ด้วย
ก็ ก็ธรรมดาครับพูดอะไรไปก็ต้องต้องจำ
วันหนึ่งอาจจะต้องอาศัยเสียงประชาธิปัตย์
เอ่อไม่อธิบายต่อครับ ผมก็ทำหน้าที่ของผม มีหน้าที่อะไรผมก็ทำหน้าที่เต็มที่อะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ ก็ผมก็ถือหลักกันนี้ ขอบคุณมากนะครับ